สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาชมกระถางนะครับผมกระถางที่ทำแบบไปแล้ว แบบเหล็กนะครับ แล้วก็เทแล้วครับก็แกะเรียบร้อยเดี๋ยวมาชมกันว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับผม เป็นชุดที่ทำเมื่อวานนะครับผมแต่เมื่อเช้าก็แกะออกแล้วนะครับผมก็เป็นแบบนี้นะครับผมข้างล่างจะเล็กหน่อยข้างบนจะกว้างนะครับ ก็เป็นกระถางปูนนะครับ แต่ซื้อเหล็กมาทำเองนะครับผมตัวนี้ก็เทไว้แล้วนะครับผม ชุดตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นน็อตคลาย ดึงดึงตัวในขึ้นมานะครับ พอมันแห้งนะครับผมเทวันเว้นวันนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็หมุนตัวนี้ปุ๊บ เหล็กตัวในก็จะขึ้นเลยนะครับผมถอดง่ายนะครับผมถ้าให้เราทาน้ำมันเครื่องนะครับผมมันจะถอดง่ายเลย ไม่ยุ่งยากนะครับผม ทุกครั้งก่อนพอเราถอดเสร็จ เวลาเราจะเทอีกเราก็ทาน้ำมันเครื่องอีกนะครับต้องทาทุกรอบแต่ต้องทำความสะอาดเคาะปูนออกให้หมดก่อนนะครับ ก็ทา ทาเฉพาะข้างในนะครับผมเพราะว่ามันจะลื่นนะครับผม ทาน้ำมันเครื่องเก่าๆ ปูนมันจะไม่จับเลยนะครับไม่จับเหล็กเลยทีนี้เวลาเราถอดก็ง่ายนะครับผม แล้วก็มันจะทำให้กระถางมาตรฐานมันไม่ร้าวด้วยมันไม่สะทกสะเทือนนะครับผม เนี่ยฮะเป็นกระถางปูนนะ แบบแบบชุดนี้ก็กำลังฮิตเลยนะครับผม เป็นชุดที่ขายดีที่สุดเลยนะครับชุดนี้ เพราะว่าถ้าเราซื้อเหล็กมาทำ มันจะประหยัดขึ้นเยอะเลย ชุดนี้นะครับผมถ้าเราสั่งนะครับอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมแค่ชุดเดียวเอง แต่ผมซื้อเหล็กมาแผ่นหนึ่งได้สองชุดนะครับผม เหล็กแผ่นหนึ่งได้สองชุดนะครับผมเพราะว่าใช้ข้างในกับข้างนอก ใช้สี่แผ่นแปดแผ่นต่อชุดหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเราซื้อมันไม่คุ้มนะครับผม มันแพงเกินถ้าเราทำได้ก็ทำเอานะครับ ประหยัดต้นทุนไปเยอะเลยครับผม เพราะว่าแบบแค่นี้อยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทนะครับผมชุดหนึ่ง ก็แพงมากนะครับ เนี่ยผมซื้อมาก็ ทำได้สองชุดนะครับผมมีชุดสี่เหลี่ยมด้วยตัวนี้ตัวนี้ก็เพิ่งเทนะครับ นี่ฮะก็ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยนะครับผม นี่ นะครับเพิ่งเทเสร็จนะครับผมทีมงานเทให้นะครับ นะฮะก็ต้องหาอะไรทับไว้ด้วยนะครับผมก่อนที่เราเท เดี๋ยวมันจะดันขึ้นไปนะครับผมต้องทับไว้ก่อน พอมันหมาดแล้วค่อยยกออกนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นชุดสี่เหลี่ยมนะครับผม สี่สิบคูณสี่สิบเลยนะครับผมตัวนี้ชุดใหญ่ ก็ประดับหน้าบ้านได้สวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็ทำเองครับผมออกแบบเอง ตัวคายเหมือนกันนะครับผมน็อตตัวนี้หมุนเข้าหมุนออก นี่ฮะเวลาเราจะถอดแล้วก็หมุนเข้าตัวนี้ก็จะลอยขึ้นมาเลยต้องหมุนสลับไปสลับมาสองข้างเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผมก็เข้ามาชมแล้วก็สามารถซื้อเหล็กลองไปทำดูนะครับผมไม่ต้องซื้อประหยัดต้นทุนเยอะเลยนะครับผมแต่ซื้อมาชุดหนึ่งก็ สี่พัน กว่าบาทก็แพงนะครับ เราทำเอง นะครับผมประหยัด ขึ้นเยอะเลยนะครับผม นะฮะก็กระถางปูน DIY นะครับผมแบบเหล็กนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็แกะนะครับผม พรุ่งนี้แกะได้นะครับผม เมื่อเช้าก็เมื่อวานก็ทดลองเทชุดหนึ่งก็แกะเรียบร้อยนะครับผม นะข้างในก็มีรูนะครับ ก็เราจะทาสีก็ได้หรือเราจะ skim coat ก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ชอบนะครับผม แต่ผมมีไอเดียเดี๋ยวเดี๋ยวรอชมกระถางสีนะครับผม จะมีการ ใช้ผสมกับปูนเลยไม่ไม่ทานะครับผมเพราะว่าถ้าเราทาน่ะ มันจะทำให้เชื้อรามันขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม่สวย มันจะด่างนะครับผมแต่เราจะใช้สีผสมกับปูนเลยแล้วก็เทไปแกะออกมาก็เป็นสีใดสีหนึ่งเลยนะครับผมเดี๋ยวรอชมเรื่อยๆนะครับผม จะทำคลิปให้ดูตลอดนะครับ นี่ฮะก็ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ตากให้มันแห้งก่อนนะครับผม ก็ประมาณสักสองสามวันก็ ไปวางหน้าบ้านได้เลยนะครับ ให้มันแห้งเซฟตัวก่อนนะครับผมส่วนส่วนที่เราเทนะครับผมข้างในก็มีลวดนะครับผมเราก็ใช้ลวด เป็นลวดสแตนเลสรัดนะครับผมกันมันแตก แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับช่วงที่เราใส่ เพราะว่ามันหลายขั้นตอนมากครับผม จะถ่ายก็ไม่ค่อยสะดวกนะฮะ เนี่ยฮะก็จะจะวางจะวางเหล็กไปด้วยนะครับผมเป็นลวดนะครับผมกันมันแตก แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนี่คือใช้ลวดตัวนี้นะครับผมเนี่ยเป็นลวดสแตนเลสนะครับผม แข็งแรงนะครับผม ถ้าเราไม่มีลวดตัวนี้เราก็ใช้ลวดที่เรามัดโครงสร้าง ลวดที่เขา มัดเหล็กก็ได้นะครับผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้จะกันสนิมด้วยนะครับผมดีกว่า นี่นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ
ช่วย